คำเตือน วิดีโอนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้น สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองไปสุผู้สุคนมื้อนี้วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด เนาะมื้อนี้มีแนวทางรัฐไอ้ลาวพัฒนาพี่น้องลาวพัฒนามาฝากตอนพี่น้องเนาะไปไปเบิ่งกันว่ามีตัวใด ก่อนสิเข้าเรื่องของลาวพัฒนา มีรัฐบาลไทยมาแจ้งข่าวพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจังว่ากัน สำหรับรัฐบาลไทยชุดบนชุดบน รัฐบาลไทยชุดบนพี่น้องชุดบนคือว่าชุดนี้ ชุดนี้ผมสิเฮ็ดให้มื้ออื่นเด้อ มื้อมื้ออื่นผมสิวิเคราะห์เดี๋ยวสิลงให้มื้ออื่นงวดที่สิบหกเข้าเข้าที่แปดเก้าแต่ว่างวดวันที่ งวดวันที่สองที่ผ่านมานี่หลุด เข้างวดเว้นงวดพี่น้องงวดที่แล้วหลุดงวดนี้ก็ต้องเข้า นะ สำหรับชุดนี้ชุดนี้ ชุดนี้ผมสิลงให้เฉพาะมือเลขออกเด้อน้องรอเขาส่งมาให้ งวดที่สิบหก สิบหกเมษาเข้าที่เก้าแปดชุดนี้สิลงให้ตอนเช้าหาชุดหาซื้อให้ได้ แล้วก็ อันนี้ชุดเก่าหนึ่งเมษาเข้าที่เก้าเก้าศูนย์ศูนย์เก้าเข้าตัวนี้ เดี๋ยวสิลงให้ สำหรับวันที่สอง เมษาอันนี้คือหลุด ไอ้สองพฤษภาหลุด อืมเข้าสองงวดถึงมาหลุด เดี๋ยวจังว่ากัน เดี๋ยวเก็บก่อนเดี๋ยวค่อยวิเคราะห์ลาวพัฒนา สำหรับเลข เลขล่างตัวนี้ชุดล่างชุดล่างงวดวันที่สอง สองพฤษภาเข้าที่เจ็ดหนึ่งเด้อพี่น้องหลักหน่วยสลับกันเข้าที่หนึ่งเจ็ด สลับกันหลักหน่วยหลักสิบสลับกันอยู่อยู่คนละหม่องแต่ว่าเข้าอยู่ที่หนึ่งเจ็ด อันนี้ชุดใหม่เฮ็ดให้เรียบร้อยแล้วเอาปัญหาพี่น้องเข้ามาใหม่บ้านนี้เห็นอันนี้ชุดใหม่ ชุดวันที่สิบหกเอาแคปหน้าจอเอา ชุดวันที่สิบหก สี่กับหกนี่ต้องมาเห็นหลักสิบล่าง อันนี้หลักหน่วยหนึ่งสามเจ็ดอ่าพี่น้องแคปหน้าจอ เอาไปพิจารณาเพราะงวดที่แล้วเขาเขาอยู่ที่หนึ่งเจ็ด ถ้าถามว่าเลขตัวนี้หลักสิบหลักสิบนี่เป็นมาจั่งใดอยู่อันนี้เด้อพี่น้องอืมหลักสิบเดินดีมาสิบเอ็ดงวดสองสี่หกตัวนี้เดินมาตลอดเห็นบ่สองสี่หกงวดที่แล้วห้าเจ็ดเก้างวดนี้ได้สองสี่หกเอาทำเวลาสักหน่อยอ่าผมประกบคู่ให้เรียบร้อยแล้วเรียกที่อยู่ประมาณนี้ประกบคู่ให้เรียบร้อยหกเจ็ดหกหนึ่งสี่เจ็ดสี่หนึ่งอ่ะพี่น้องแคปหน้าจอไปพิจารณาเอาคู่โต๊ดบนให้แล้วคู่โต๊ดบนอ่ะมาเบิ่งลาวพัฒนาพี่น้องลาวพัฒนาเอาคนละเรื่องอันนี้วันที่แปดนี่เข้าที่หนึ่งเก้าเนาะเข้าที่หนึ่งเก้าโอเคสำหรับวันที่สิบเมื่อวานที่ผ่านมาเลขออกหนึ่งหนึ่งห้าห้าออกงามแม่งโพดเจ็ดหลักเจ็ดเจ็ดศูนย์รุดหมดเลยเอาเดี๋ยวมาตามกันต่อสิได้เลขตัวใดอ่าเฮาก็มาเบิ่งเลขพระเอกประจำช่องเฮาเขาบ่คือเก่าพี่น้องเพราะว่าสูตรนี้มันบ่หลุดเห็นบ่ขนาดเบิ้ลมันยังบ่หลุดเจ็ดเก้าหนึ่งยังติดหนึ่งมาเสยข้างหน้าหนึ่งหนึ่งเห็นบ่สูตรนี้เดินดีมาตลอดสะดุดสี่งวดเดินดีมาตลอดนี่อันเก่าเป็นเปิดเป็นสองหน้าอันนี้เดินดีเดินดีมาตลอดเห็นบ่เดินมาเรื่อยๆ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 มาสะดุดปักแล้วก็แล้วก็เข้ามาอีกผมเริ่มใส่ตั้งแต่เก้าห้าอันนี้เฮ็ดย้อนหลังเจ็ดศูนย์เก้าห้าผมเริ่มใส่มาแต่อยู่พี่เจ็ดศูนย์เก้าห้าก็ลงมาเรื่อยๆประมาณสี่สิบกว่างวดบ่หลุดห้าสิบงวดเอาแต่ว่าห้าสิบขึ้นเลยไปห้าสิบกว่างวดเนี่ยบ่ได้หลุดเข้ามาเรื่อยๆผมมีสถิติอันเก่าทั้งเบิดแหละนี่ก็อืมมาสะดุดสี่งวดแล้วก็เดินต่อเดินต่อมาสิบเอ็ด สิบสองงวดนี่งวดที่สิบสามได้สามห้าเจ็ด หลายกดสูตรไหมก็ได้ หลายจนลืม ผมอุตส่าห์ค้นหาไปหาหลักสิบมาเพื่อประกบหลักหน่วย หลักสิบได้แล้ว แต่มันหลักหน่วยผมมันหลุด มาตามกันต่อ ตกมันตกใจว่าเห็นพี่น้องเขามาเบิ่งหลาย ผมก็บ่เคยเห็นพี่น้องเขามาเบิ่งหลายปานนี้เนาะ หมื่นหกเขามาเบิ่ง โอ้ว่าเลขถ้าเลขหลุดนี่ขายหน้าเลยนะหลุดอีหลี หลุดแบบบ่น่าให้อภัยเลย อ่ะ งวดต่อไป หลักหน่วยเฮาเปิดหลุดแล้วก็คือหลุดเนาะจังว่ากันใหม่ หกเจ็ดแปดได้หกเจ็ดแปดเด้อพี่น้องมันเบิ่งมาสิเดิน มันหลุดแล้วมันสิเดินต่อบ่เพราะมันเดินดีมาหางวด เดินดีมาทุกงวดแหละ มันหลุดมันสะดุด แล้วถ้าสะดุดแล้วงวดนี้มันผมคิดว่ามันต้องมาให้เห็น แล้วหลักสิบที่ผมค้นหามาได้ อ่ะ จากทั้งหมด หนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรห้าสูตร จนมาตกห้าสูตร ก็ได้หลักสิบนี่ได้หลักสิบ แล้วประกบคู่กับหลักหน่วย อ่าเบิ่งสถิติย้อนหลังก่อน ผมคิดค้นคิดค้นหลักสิบมาโดยเฉพาะเพื่อประกบกับสูตรหลักหน่วยตัวนี้ แล้วสถิติอ่าปรากฏปรากฏว่าสถิติเป็นตัวนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบห้างวดสิบห้างวดหลุดสามงวดเอา สิบห้างวดหลุดสามงวดประกบคู่หลักสิบเลยนะ <coughs> ถ้ามันยังเดินต่อผมว่าคิดว่าบ่น่าสิมีปัญหา เพราะว่าหลักสิบผมเฮ็ดมาให้เรียบร้อยแล้วห้าเจ็ดสามหนึ่งเก้า เลขจะได้สิบห้าชุดเดี๋ยวผมสิตัดให้เหลือ งวดนี้สิเหลือสิบสองชุดแต่ว่าผมสิคัดให้คือเก่าแหละ คัดเป็นเก้าชุดแล้วก็ตัวเด่น ไปหาไปหาคิดค้นมาก็ ใส่สมองหลายเติบอยู่ นี่ใส่ใส่เป็นงวดแรกงวดออกห้าห้านี่แหละอ่ะมันได้ที่ห้า งวดที่แล้วได้ที่หนึ่งได้ที่หก ได้ที่เก้าได้ที่ห้าคือหลักสิบงวดนี้มาตามเบิ่ง ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อที่มันหลุดไปว่างหัน หนึ่งหนึ่งห้าห้าเล่นเส้น ผมก็อยากให้เข้าซุงวดแหละพี่น้อง เพราะว่าผมก็ซื้อคือกัน ผมก็ซื้อคือกันนั่นแหละซื้อทั้งเบิดคือกันนั่นแหละ ผมก็อยากถือคือกัน ผมก็เลย บ่เข้าบ่เป็นหยังเพราะว่าผมก็ถือเรื่อยๆแหละอาทิตย์หนึ่งถือเทื่อหนึ่งสองเทื่อก็มี แต่อาทิตย์หนึ่งนี่ผมต้องต้องถือแหละตัวหนึ่ง มือหนึ่งผมต้องถือแหละผมบ่บ่ค่อยขาดทุนดอกเพราะว่าผมเซ็ตเป็นหลักหน่วยมันแหละ บนอย่างเดียวเนาะบ่แม่นล่าง อ่าผมประกบคู่ได้มาแล้วอืมอยู่ในนี้น่ะเดี๋ยวผมสิเขียนตัวใหญ่ๆให้เนาะ หลุดแล้วก็คือหลุดผิดแล้วก็คือผิด เขาแน่หลุดแน่ หน่วยบนหกเจ็ดแปด เอาผมสิจับจุดไปที่หกที่หกกับแปด สำหรับคนที่วิ่งรูดวิ่งรูดผมแนะนำให้คนที่วิ่งรูดแนะนำให้วิ่งที่ห้ากับเจ็ดเด้อพี่น้อง ห้ากับเจ็ดเอาเลข คนที่วิ่งรูดห้ากับเจ็ดเด้อพอได้มักวิ่งรูด เอาเลขพระเอกประจำช่องให้ไปวิ่งรูด เลขพระเอกประจำช่องเนี่ยห้ากับเจ็ด พระสูนี่ตั้งได้ก็หลุดยาก ยากหลุดยากผมใส่มาครึ่งปีแล้วแทบสิบ่หลุดมาสะดุดสี่งวดซ้อนเท่านั้นแหละห้ากับเจ็ดเด้อพี่น้องห้ากับเจ็ดเอาไปวิ่งรูดแต่บ่ได้มักวิ่งรูดคือห้ากับเจ็ด โอเคเนาะ แล้วผมเขียนให้ว่าถ้าเขียนให้มันก็สิหลายหลายหลายขั้นตอนโพด ถ้าบ่ได้มักวิ่งรูดผมสิเขียนให้ เอาเลขหลักนี่แหละ ห้ากับเจ็ด มีคนถามอยู่ มีคนถามหาวิ่งรูดนะ เออผมก็เลยเอาผมก็เลยเขียนให้เอาวิ่งรูดไปเสียวิ่งรูดคือห้ากับเจ็ด วงกลมให้แล้วคือห้า นะผมประกบคู่ให้ ผมสิลงสิบสองชุดเด้อพี่น้องเดี๋ยวผมสิตัดให้อีกเทื่อนึง ผมสิวงกลมให้สี่คู่คือเก่า ตัวหลักเลย ห้าแปด ห้าเจ็ด สามแปด เจ็ดแปด เก้าเจ็ดนี่ออกดุ เจ็ดหกบ่ค่อยออก หนึ่งเจ็ด สายวิ่งรูดหาเด้อพี่น้อง ผมก็อยากให้ถืกซุงวดนั่นแหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันก็บ่แน่นอนเนาะ เพราะผมก็ซื้อคือกัน ผมก็ลงทุนไปสองร้อยกว่าบาทคือกันแหละ ตรง ซื้อตรงตรงนี่ ร้อยห้าสิบห้าชุดก็ร้อยห้าสิบ ตกกลับอีกเจ็ดสิบห้าก็สองร้อยยี่สิบห้า ผมสิเล่นจั่งซี้ล่ะ อ่ะ แคปหน้าจอ อย่าลืมเด้อพี่น้อง มื้ออื่นรัฐบาลไทย รัฐบาลไทย รัฐบาลไทย บนอย่างเดียว บนอย่างเดียว เพราะว่าผมสิลงลาวพัฒนาให้ก่อนนี่ เพราะว่ามื้ออื่นผมสินั่งวิเคราะห์หวยไทย ผมสิลงให้ อ่ะ คลิปนี้ก็ฝากต้อนพี่น้องไว้ส่ำนี้เนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าจั่งว่ากันใหม่ มื้ออื่นวิเคราะห์หวยไทยก่อน บนอย่างเดียว เพราะล่างผมวิเคราะห์ให้ไปแล้ว เหลือแต่บนบ่ได้วิเคราะห์ อ่ะ คลิปนี้ก็ฝากต้อนพี่น้องไว้ส่ำนี้เนาะ คลิปหน้าจั่งว่ากันใหม่ สวัสดีครับ